สวัสดีครับ วันจันทร์ที่ 11 กันยายนนะครับ วันนี้มาเลี้ยงควายที่สวนยาง 251 เช่นเคยนะครับผม แต่วันนี้มีเซอร์ไพรส์นะครับ ช็อตเด็ด ช็อตเด็ดนะครับ นี่ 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 เมื่อเช้านี่เดินมาไล่ควายนี่ ตกกระจายหมดเลยนะครับ นี่ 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 มาดูครับ มาดู ปลาช่อนนะครับ ปลาค่อนะครับ ปลาค่อใหญ่นะครับ นี่ มาจากไหนไม่รู้นะครับ น่าจะบืน <laughs> น่าจะขึ้นมาจากทางนู้นนะครับ น่าจะขึ้นมาจากทางนู้นนะครับ ตัวใหญ่นะครับนี่ นี่ โอ้ แมงวันตอมมดแดงกัดนะครับ ไม่ใช่ ไม่ได้ตายนะครับ ยังไม่ตายนะครับ ยังดิ้นอยู่นะครับ นี่ ยังดิ้นอยู่นะครับ ยังดิ้นอยู่นะครับ แต่ถ้าสุดวันนี้แล้วไม่เห็นก็จะเน่านะครับ แต่ว่ายังไม่ตายนะครับ นี่ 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 ดิ้นแล้วนะครับ มดแดงก็กัดนะครับ มดแดงก็กัด ดิ้นอยู่นะครับ นี่ นี่ ดิ้นอยู่ ตัวใหญ่นะครับนี่ แมงวันก็ตอมนะครับ เดี๋ยวมดแดงก็กัดนะครับผม นี่ อุปกรณ์เลี้ยงควายของผมนะครับ อยู่ที่สวนยาง 251 นู่นควายนะครับ พอดีเดินไปตกกระจายหมดเลยนะครับ ไม่งั้นก็เดี๋ยวเอาไปปล่อยดูตรงน้ำนะครับ ตรงน้ำ มันจะดิ้นไหมนะครับ ปลาค่อใหญ่นะครับนี่ เดี๋ยวมีน้ำอยู่ มันจะลงสระหรือมันจะยังไงนะครับ แต่หัวมันหันไปทางทิศใต้นะครับ มันจะขึ้นมาสวนยางแล้วทะลุไปหนองน้ำข้างบนหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมีหนองน้ำอยู่นะครับ ตรงนี้ว่ามันจะดิ้นไหม เดี๋ยวบางคนว่าผมเฟกอีก เฟกนิว นี่ครับ นี่ลงน้ำไปเลย ดิ้นไหม ดิ้นไหม เอาอันนี้ออกไปก่อน เริ่มฟื้นนะครับ นี่ ก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ วันนี้ก็น่าจะได้กับข้าวแล้วล่ะ ไป สวัสดีครับ